ถ้าพูดถึงเบอร์หนึ่งในวงการเครื่องเกมคอนโซลณตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะต้องพูดถึง PlayStation กันอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะครับ เพราะ PlayStation ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องเกมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ครับ เพราะได้รับการตอบรับดีในทุกๆรุ่น ไม่ว่าจะเปิดพรีออเดอร์สักกี่ครั้งก็หมดเกลี้ยงเสมอนะครับ และยังถือว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลกับเจ้า Xbox เครื่องเล่นเกมยักษ์ใหญ่ของฝั่งอเมริกาอีกด้วย แต่เพื่อนๆทราบกันหรือเปล่าครับว่า กว่าที่ Sony เนี่ยจะตัดสินใจเปิดตัวเครื่อง PlayStation ได้ ต้องเจอกับการหักหลังจากค่ายเกมเจ้าตลาดชื่อดังณเวลานั้น อย่าง Nintendo มาแบบเรียกได้ว่าฝังใจเจ็บสุดๆแล้วครับ แต่สุดท้ายการตัดสินใจสร้างเครื่อง PlayStation ขึ้นมาด้วยตัวเองนั้น ก็เป็นการล้างแค้น Nintendo ได้แบบเจ็บแสบเลยทีเดียว และวันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะขอพาทุกท่าน ย้อนกลับไปทำความรู้จักกับเครื่องเล่นเกมระดับตำนานในยุค เก้าสิบ เครื่องนี้กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ PlayStation เป็นเครื่องเล่นเกมจากบริษัท Sony ซึ่งถ้าย้อนไปถึงต้นกำเนิดก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงปลายยุค แปดสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่ Nintendo ทำความร่วมมือกับ Sony เป็นครั้งแรกในการสร้างเครื่องเกมคอนโซล โดย Sony นั้นรับหน้าที่เป็นผู้ผลิตชิปเสียงให้กับเครื่อง Super Famicom นั่นเองครับ หลังจากนั้น Nintendo และ Sony เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเครื่องเกม Famicom เป็นระบบ ซี ดี ในชื่อรุ่นที่ว่า Super Famicom ซี ดี เป็นคอนเซปต์เครื่องเกมคอนโซลที่สามารถใช้ได้ทั้ง ซี ดี และตลับเกม ซึ่งเรานั้นอาจจะไม่เคยเห็นกันนะครับ เพราะมันเนี่ยไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาขายจริงๆ แต่เจ้าเครื่อง Super Famicom ซี ดี ก็ได้ถูกพัฒนาเป็นเครื่องต้นแบบ และเคยเอาไปโชว์ที่งาน Consumer Electronics Show หรือ ซี อี เอส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มาแล้ว แต่ทว่าทาง Nintendo นั้นได้กลับยกเลิกสัญญากับทาง Sony แบบกระทันหัน แถมยังประกาศว่าโครงการนี้ Nintendo นั้นได้จับมือกับ Philips ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าสัญชาติดัตช์ที่เป็นคู่แข่งกับ Sony ในยุคนั้นอีกด้วยล่ะครับ เรียกได้ว่าเป็นการหักหน้า Sony แบบสุดๆ ซึ่งภายหลังเนี่ยก็มีการเปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ Nintendo ประกาศยกเลิกสัญญากับทาง Sony นั้น ก็เป็นเพราะว่าทาง Nintendo นั้นไม่พอใจที่ทาง Sony ขอสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายเกมที่ใช้ระบบ ซี ดี ทั้งหมดนั่นเองครับและหลังจากที่อกหักกับการร่วมมือกับ Nintendo แล้ว ทาง Sony เนี่ยก็ได้ลองเข้าไปคุยกับค่ายเกมยักษ์ใหญ่อีกค่ายอย่าง Sega ที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Nintendo ในยุคนั้น ซึ่งความต้องการของ Sony ก็คือพัฒนาเครื่องเกมระบบ ซี ดี กับเครื่องเล่นเกมของทาง Sega เพื่อเป็นการเอาคืน Nintendo แต่ทว่าทาง Sega นั้นกลับไม่สนใจข้อเสนอของทาง Sony เพราะในตอนนั้นทาง Sega เนี่ยก็ได้พัฒนาเครื่องเล่นเกมระบบ ซี ดี ออกมาอยู่แล้ว ที่ใช้ชื่อว่า Sega Saturn และนี่ก็เลยทำให้ Sony อกหักอีกครั้งนั่นเองครับ ต่อมาหลังจากถูกยกเลิกสัญญาแบบไม่ทันตั้งตัว แถมการเข้าไปคุยกับเซกาก็ไม่สำเร็จ ทางโซนี่นั้นก็เลยเริ่มโครงการการทำเครื่องเกมคอนโซลของตัวเองซะเลยล่ะครับ โดยการนำเอาระบบ ซี ดี รอม มาใช้ บวกกับโครงการ Super Famicom ซี ดี ที่ค้างอยู่ เอามาสานต่อ จนเกิดเป็นคอนโซลที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งวงการเกมอย่าง PlayStation วัน นั่นเองครับ แต่ทว่าทาง Nintendo กลับฟ้องร้องให้ Sony นั้นหยุดโครงการนี้ซะ เพราะว่าข้อมูลบางส่วนของโครงการนั้นเป็นลิขสิทธิ์ของ Nintendo แต่สุดท้ายแล้วการฟ้องกลับไม่สำเร็จ ก็เลยทำให้ Sony นั้นสามารถดำเนินโครงการนี้ต่อไปได้ จนกระทั่งในวันที่ สาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ PlayStation เครื่องแรกก็ได้ถูกวางจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่น และได้ขยายไปวางจำหน่ายที่สหรัฐอเมริกา ในวันที่ เก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยเครื่อง PlayStation วัน นั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมครั้งยิ่งใหญ่ เพราะเครื่องเกมนี้ประสบความสำเร็จทางการค้าเป็นอย่างมาก สามารถขายได้มากกว่า หนึ่งร้อยสอง ล้านเครื่องทั่วโลก ซึ่งความสำเร็จของเครื่องนี้ก็มีอยู่หลายปัจจัย โดยปัจจัยหลักๆก็คือแผ่น PlayStation วัน นั้น สามารถบรรจุข้อมูลได้มากถึง หกร้อยหกสิบ เมกะไบต์ มากกว่าเครื่องตลับแบบเดิมร้อยเท่า ซึ่งตลับปัจจุบันสามารถเก็บข้อมูลได้เพียง หก เมกะไบต์เท่านั้นครับและนอกจากนี้ต้นทุนในการผลิตตลับเกมนั้นก็มีราคาสูงขึ้น บวกกับข้อจำกัดของการบรรจุข้อมูล ก็เลยทำให้ PlayStation วัน เป็นสิ่งที่โคตรล้ำยุคมากๆนะตอนนั้นเลยทีเดียวครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ PlayStation ก็คือจอยเกมที่มีการเรียงปุ่มเฉียงคล้ายกับเครื่อง Famicom ซึ่งที่เป็นแบบนี้นั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเคยร่วมงานกับทาง Nintendo มาก่อน ก็เลยนำมาปรับปรุงต่อ จนได้จอยที่ perfect สุดๆ โดยจอยของ PlayStation นั้นออกแบบโดยเทยุโกโตะซึ่งสามารถออกแบบจอยให้มีความแตกต่างกับเครื่องเกมอื่นๆในยุคเดียวกัน เพราะในสมัยนั้นจอยเกมส่วนใหญ่มักจะใช้ตัวอักษรอย่าง A B X Y เป็นปุ่มในการควบคุม แต่ทางโซนี่ได้ออกแบบให้ปุ่มเป็นรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม กากบาทแทน โดยมีแนวคิดว่ากากบาทคือการยกเลิก ส่วนวงกลมคือการตกลงที่ทำให้คนญี่ปุ่นนั้นเข้าใจได้ง่าย ถึงแม้ว่าในโซนอื่นๆนอกประเทศญี่ปุ่น จะมีการสลับคำสั่งให้กากบาทนั้นเป็นตกลง วงกลมเป็นยกเลิกแทน แต่ก็สามารถทำให้ผู้เล่นทุกคนนั้นเข้าใจกันได้ง่ายทั่วโลกนั่นเองครับ และในปัจจุบัน PlayStation นั้นก็เดินทางมาถึงรุ่นที่ ห้า ที่วางจำหน่ายเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่ว่าขาดตลาดก็เลยทีเดียว และถึงแม้ว่า PlayStation รุ่นแรกที่สภาพดีๆ จะหาได้ยากแล้วในปัจจุบัน แต่ความทรงจำดีๆที่มีต่อเกมต่างๆ ที่เราเคยเล่นกันเนี่ยก็ยังคงเป็นสิ่งที่ชวนให้คิดถึงอยู่เสมอนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเล่นเกมไหนบนเครื่อง PlayStation กันบ้าง หรือใครที่ยังมีเครื่องรุ่นไหนสะสมอยู่ ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ